ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ของเรา ผมไปและคุณมนเป็นผู้ดำเนินรายการ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อได้ยินกันบ่อยมากๆเลยก็คือ AI หรือปัญญาประดิษฐ์นะครับ ซึ่งก็ปรากฏอยู่ในข้อมูลหลายชิ้นที่เราได้ดูกันมา วันนี้เราเลยจะมาลองกลั่นดูว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย AI มันคืออะไรกันแน่ทำงานยังไง แล้วมันมีกี่แบบ ส่งผลต่อโลกธุรกิจยังไงบ้าง จากข้อมูลที่เรามีนะครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่ได้รวบรวมมานะคะ ก็ทำให้เห็นภาพรวมเอ่อที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ ตั้งแต่พื้นฐานเลยว่า AI เนี่ย มันคือความพยายามจะสร้างเครื่องจักรให้คิด ให้เรียนรู้ได้ คล้ายๆ มนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องส่วนประกอบสำคัญที่ไม่ใช่แค่ตัวเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่รวมถึงเอ่อข้อมูลมหาศาล และก็บทบาทของคนเราเนี่ยแหละค่ะ ที่ยังสำคัญมากในการควบคุมกำกับดูแล
อ๋อครับ น่าสนใจตรงที่บอกว่ามนุษย์ยังสำคัญอยู่ งั้นเรามาเริ่มตรงเอ่อนิยามกันก่อนเลยไหมครับ ข้อมูลพวกนี้ให้ภาพ AI ว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ ข้อมูลจะเน้นนะคะว่า AI ในปัจจุบันเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องการประมวลผลข้อมูลเยอะๆอะค่ะทำได้เร็วแล้วก็แม่นยำกว่ามนุษย์มากๆเลยในการหา pattern หรือความเชื่อมโยงที่มันซับซ้อน ซึ่งตรงเนี้ยก็จะนำไปสู่การวิเคราะห์การตัดสินใจที่ดีขึ้นในหลาย ๆ เรื่องค่ะ แต่แต่ก็มีข้อจำกัดที่ชัดเจนมาก ๆ โดยเฉพาะเรื่องความเข้าใจแบบลึกซึ้งเหมือนคนเรา หรือการตัดสินใจที่มันเกี่ยวกับอารมณ์ ความรู้สึกหรือบริบทสังคมที่ซับซ้อนมาก ๆ นะคะ
เข้าใจครับ แสดงว่าจุดแข็งคือการจัดการข้อมูลมหาศาล เอ่อ แล้วองค์ประกอบที่ทำให้มันทำงานได้ล่ะครับ นอกจากข้อมูล มีอะไรอีกที่เอกสารพวกนี้เน้นเป็นพิเศษครับ
ค่ะ หลักๆ ที่ข้อมูลพูดถึงเสมอก็จะมีอยู่ สาม ส่วนนะคะ หนึ่ง คืออัลกอริทึมค่ะ อันนี้เป็นเหมือนเออสูตรหรือกระบวนการที่ AI ใช้เรียนรู้แก้ปัญหา สอง คือพลังการประมวลผล อันนี้ต้องใช้เยอะมากๆค่ะ โดยเฉพาะตอนที่ต้องฝึก AI ให้มันเก่งขึ้น และ สาม ที่สำคัญมากๆ ก็คือข้อมูลหรือ Data นี่แหละค่ะ ต้องมีคุณภาพแล้วก็ปริมาณมากพอ เปรียบเหมือนเป็นเชื้อเพลิงให้ AI เรียนรู้เลยค่ะ ข้อมูลย้ำเลยว่าคุณภาพข้อมูลนี่แหละตัวตัดสินความเก่งของ AI เลย
อืม ข้อมูลนี่คือหัวใจสำคัญจริง ๆ สินะครับ แล้ว AI ที่พูดพูดกันอยู่เนี่ย มันมีกี่ประเภท หรือว่าแบ่งระดับความสามารถยังไงบ้างครับ ในข้อมูลเขาจำแนกไว้ยังไง
ข้อมูลแบ่งค่อนข้างชัดเจนค่ะ เป็น สาม ระดับตามความสามารถนะคะ ที่เราเจอกันเยอะ ๆ ในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่เลยคือ narrow AI หรือที่เรียกว่า weak AI ค่ะ อันนี้จะเก่งเฉพาะทางมาก ๆ ทำงานตามที่ถูกโปรแกรมมาเป๊ะ ๆ เลย เช่น ระบบแนะนำสินค้าในแอปช้อปปิ้ง หรือโปรแกรมแปลภาษาที่เราใช้กัน หรือแม้แต่หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหาร BellaBot ที่เห็นตามร้านนะคะ อันนี้ก็ใช่
อ๋อครับครับ คือแบบที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เอง แล้วระดับที่มันสูงกว่านั้นล่ะครับ มีไหม
ระดับถัดไปคือ General AI หรือ Strong AI ค่ะ อันนี้คือแบบที่เขาคาดหวังให้มีความสามารถทางปัญญาเทียบเท่ามนุษย์เลยนะคะ คือคิด วิเคราะห์ วางแผน เรียนรู้ได้หลากหลายมากๆ ซึ่งข้อมูลที่เราดูกันมาทั้งหมดเนี่ย ชี้ตรงกันเลยค่ะว่า ยังเป็นแค่แนวคิดหรือว่าอยู่ในขั้นวิจัยเท่านั้น ยังไม่มีใครสร้างได้สำเร็จจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ถ้ามีจริงขึ้นมาก็อาจจะมีประเด็นเรื่องความเสี่ยงตามมาอีก ส่วนระดับสูงสุดเลยคือ Super Intelligence หรือ เอ เอส ไอ ที่แบบฉลาดกว่ามนุษย์ไปเลยในทุกด้าน อันนี้ยิ่งห่างไกลความจริงมากๆค่ะ เหมือนในหนังในนิยายวิทยาศาสตร์มากกว่า
ครับ ฟังดูเหมือนเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่จริง ๆ มันยังเป็นแค่เอ่อขั้นเริ่มต้นมาก ๆ เลยนะครับ แล้วกลไกที่ทำให้ AI มันเรียนรู้ได้เองเนี่ย ในข้อมูลพอจะอธิบายไว้ไหมครับว่ามันทำงานยังไง
หลักๆ เลยจะมาจาก Machine Learning ค่ะ คือการให้ AI เนี่ยเขาเรียนรู้จากข้อมูลโดยตรงเลย ค้นหารูปแบบหรือ pattern ด้วยตัวเอง เพื่อใช้ทำนายหรือตัดสินใจโดยที่เราไม่ต้องไปเขียนกฎตายตัวให้ทุกอย่าง แล้วก็จะมีส่วนที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกที่ข้อมูลพูดถึงบ่อยๆ คือ Deep Learning ค่ะ อันนี้จะใช้โครงข่ายประสาทเทียมหรือ Neural Networks ที่พยายามเลียนแบบการทำงานของสมองมนุษย์ทำให้มันเก่งมากๆ ในการประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อนอย่างเช่น รูปภาพ เสียง หรือภาษาธรรมชาติที่เราพูดพูดกันนี่แหละค่ะ
พอเห็นภาพกลไกแล้วนะครับ ทีนี้มาดูด้านประโยชน์กับเอ่อความท้าทายกันบ้างดีกว่าครับ ข้อมูลชี้ให้เห็นข้อดีอะไรที่เด่นๆ ชัดๆ บ้างครับของ AI
ข้อดีที่ข้อมูลเน้นมาก ๆ เลยก็คือเรื่องความเร็วความแม่นยำค่ะ โดยเฉพาะในงานที่ต้องทำซ้ำๆ หรือวิเคราะห์ข้อมูลเยอะ ๆ ใน AI ทำได้ดีกว่ามนุษย์มากจริง ๆ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพลดข้อผิดพลาดลงได้เยอะ แล้วก็ทำให้เราค้นพบเอ่อข้อมูลเชิงลึกใหม่ ๆ ที่คนอาจจะมองไม่เห็นได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้มันยังเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงตัวเองได้ตลอดเวลาจากข้อมูลใหม่ ๆ ที่เข้ามา
อืม ฟังดูมีประโยชน์มาก แต่แน่นอนว่ามันต้องมีอีกด้าน ความท้าทายหรือข้อเสียล่ะครับ มีประเด็นไหนที่ข้อมูลหยิบยกขึ้นมาเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ข้อมูลก็พูดถึงความท้าทายอยู่หลายอย่างเหมือนกันค่ะ เช่น เรื่องความเสี่ยงด้านความปลอดภัย ถ้าหาก AI ถูกเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดี หรือเกิดทำงานผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะเอ่อส่งผลกระทบรุนแรงได้ อีกประเด็นที่พูดถึงเยอะก็คือผลกระทบต่อการจ้างงานค่ะ เพราะ AI มันอาจจะทำงานบางอย่างแทนที่มนุษย์ได้เลย นอกจากนั้นการที่ AI ตัดสินใจบางอย่างด้วยตรรกะที่มันซับซ้อนมากๆ ก็อาจจะทำให้มนุษย์เราไม่เข้าใจเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจนั้นๆ ได้ค่ะ และสุดท้ายการที่เราพึ่งพา AI มากเกินไป ก็อาจจะทำให้ทักษะบางอย่างของมนุษย์มันถดถอยลงได้เหมือนกันค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่ต้องหาทางรับมือกันต่อไปจริง ๆ ทีนี้ลองมาดูการใช้งานจริงกันบ้าง ในข้อมูลนี้มีตัวอย่างเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะด้านการตลาด เห็นมีกรณีศึกษา Subway ที่ใช้ AI ปรับโฆษณาตามสภาพอากาศ อ่อจนลูกค้าเพิ่มยอดขายดี ลดค่าโฆษณาได้อีกแบบนี้เลย
Personalized Marketing แบบที่ Netflix ใช้แนะนำหนัง หรือซีรีส์ให้ตรงใจเรา หรือการใช้แชทบอทช่วยตอบคำถามลูกค้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ยังมีการช่วยสร้างคอนเทนต์สำหรับโซเชียลมีเดียหรือแม้แต่ช่วยนักการตลาดทำ SEO ให้เว็บไซต์ติดอันดับดีขึ้นใน Google นะคะ ซึ่งข้อมูลหลายชิ้นก็ยกตัวอย่างพวกนี้มาค่ะ
ครับ แล้วนอกจากการตลาดล่ะครับ มีอุตสาหกรรมอื่นที่ข้อมูลพูดถึงไหมครับ
โอ้โห มีหลากหลายมาก ๆ เลยค่ะ ข้อมูลพูดถึงการใช้ AI ในการแพทย์ เช่น ช่วยวินิจฉัยโรคจากภาพเอ็กซเรย์ ในการเงินก็ใช้ตรวจจับการทุจริตหรือฉ้อโกง ในภาคการผลิตก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในโรงงาน ด้านความปลอดภัยอย่างที่เมื่อกี้พูดถึงระบบ ดี ไอ ที่ใช้ AI ตรวจจับใบหน้า หรือตรวจว่าพนักงานใส่เอ่อ พี พี อี อุปกรณ์ป้องกันครบไหม หรือแม้แต่ในงาน เอช อาร์ ก็ช่วยคัดกรองใบสมัครงานเบื้องต้นได้ ใน ไอ ที ก็ช่วยจัดการระบบ e-commerce นี่ชัดเลยคือแนะนำสินค้า ส่วนบัญชีก็ใช้ โอ ซี อาร์ ช่วยอ่านเอกสารอัตโนมัติไปเลย เรียกว่าแทบทุกวงการจริง ๆ ค่ะ
โห ครอบคลุมมาก ๆ จริง ๆ ครับ สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ ดูเหมือนว่า AI มันเป็นเครื่องมือที่เอ่อทรงพลังมาก ๆ แล้วก็กำลังเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมต่าง ๆ อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ทั้งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ปลดล็อกข้อมูลเชิงลึกใหม่ ๆ แล้วก็สร้างประสบการณ์ใหม่ ๆ ให้ลูกค้าได้ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือเครื่องมือที่มีศักยภาพมหาศาลจริง ๆ แต่ข้อมูลก็ย้ำเตือนเสมอเหมือนกันนะคะว่า มันก็มาพร้อมกับความท้าทาย ทั้งเรื่องการปรับตัวของแรงงาน เรื่องความปลอดภัย แล้วก็เรื่องการกำกับดูแลที่เหมาะสม ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกภาคส่วนต้องพิจารณาอย่างรอบคอบมากๆค่ะ
ครับผม และเพื่อเป็นการส่งท้ายนะครับ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจ ผุดขึ้นมาระหว่างที่เราคุยกัน จากข้อมูลทั้งหมดที่เราสำรวจมาเนี่ยครับ ในเมื่อ AI มันเรียนรู้จากข้อมูลที่เราเป็นคนสร้างคนป้อนให้ แล้วมนุษย์เราก็ยังเป็นคนกำหนดทิศทางกำหนดเป้าหมายให้มันอยู่ดี เราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่า เรากำลังปลูกฝังค่านิยม หรือหลักการที่มันเหมาะสมให้กับ AI ในขณะที่บทบาทของมันในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในสังคม มันกำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกวัน ก็ลองเก็บไปขบคิดกันดูต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องของเรา ถ้าชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการสร้างผลงานต่อไป ขอบคุณมากครับ